สดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงไปด้วย พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลยค่ะ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวต้องหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวต้องหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณโอเคปรบมือดังๆให้ตัวเองค่ะเสร็จแล้ว sit down please นะคะตะกี้เพลงที่เด็กๆร้องไปนะคะ เด็กๆรู้จักอะไรบ้างคะ รู้จักอะไรบ้างลูก อ้าวมีรถ มีอะไรอีกคะ อ้าวมีสัญญาณไฟจราจร มีอะไรอีกคะ อ้าวมีทางม้าลายอ้าวคราวนี้นะคะ สัญญาณไฟจราจรที่หนูบอกตะกี้ จากในเพลงเนี่ยมันมีกี่สีนะ สองสีตะกี้เฉพาะในเพลงก่อน ในเพลงมีสองสีสีอะไรบ้างคะ
สีเขียวกับสีแดง
สีเขียวกับสีแดง สีแดงหมายถึง สีแดงหมายถึง รถเป็นยังไงคะ รถหยุดคนข้ามได้ ส่วนสีเขียวหมายถึง รถวิ่งได้อ่ะคราวนี้ คุณครูจะถามหนูว่า หนูทราบไหมคะว่า อุบัติเหตุที่เกิดบนท้องถนนเนี่ย มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ คนเป็นยังไงคะ
คนไม่ดูทาง
คนไม่ข้ามทางม้าลาย คนเป็นยังไงอีกคะ
ไม่ดูทาง
ไม่ดูทาง คนเคารพกฎจราจรไหมคะ
ไม่
ไม่เคารพกฎจราจร บางคนพอเห็นไฟเหลืองปุ๊บ แทนที่ว่าจะหยุดคนขับรถเร็วปรื๋อเลยนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนได้ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า ถ้าใครฝ่าฝืนกฎจราจรจะเป็นยังไงคะ
โดนปรับ
โดนตำรวจจับไปปรับ 4,000 บาทเลยนะ
ใช่
โอ้เยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูแมวจะให้เด็กๆได้เรียนรู้กฎจราจรเพิ่มขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะคะวันนี้ครูแมวก็ มีกฎจราจรและมีสัญญาณไฟจราจรจำลองนะคะมาให้เด็กๆได้ดู เดี๋ยวยกให้ดูก่อน ตอนนี้เราสอนไปก่อนนะคะ อ้าวหนูบอกว่าสัญญาณไฟจราจรมีทั้งหมดกี่สีนะคะ3สี สีที่1เลยคือสี แดงสีแดงภาษาอังกฤษว่า red สีแดงหมายถึง ไม่หยุด รถหยุดคนผ่านได้ ต่อไปสีที่สองสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองหมายถึง
รถเตรียมหยุด
รถเตรียมหยุดสีเหลืองภาษาอังกฤษว่า โอ้โหเก่งมากเลยต่อไปสีที่สามสี
เขียว
เขียวภาษาอังกฤษว่า
กรี
green สีเขียวหมายถึง
รถไฟ
รถไปได้นะคะรถวิ่งผ่านได้คนห้ามข้ามถนนอ้าวปรบมือดังๆให้ตัวเองคราวนี้เด็กๆรู้จักสัญญาณไฟจราจรแล้วคุณครูจะให้เด็กๆได้มาแสดงบทบาทสมมุติการข้ามถนนโดยมีสัญญาณไฟจราจรไว้ด้วยคนไหนนั่งเรียบร้อยคุณครูจะให้คนนั้นลุกขึ้นก่อน ต้องเยี่ยมเสียงก่อนนะคะ คราวนี้ครูแมวมีรถจำลองมา2 คัน เดี๋ยวจะขอคนเก่งนะคะเอาคนที่แข็งแรงหน่อยเอาพี่กรณ์มา1 คันแล้วก็พี่กัปตันมา1 คันค่ะ หนูจับรถไว้ มาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ มาทีเลยค่ะ พี่กัปตัน ก็ได้ไม่เป็นไร ถือไว้นะคะ คราวนี้เด็กๆดูนะคะถ้าคุณครู ให้สัญญาณไฟจราจรเป็นยังไง ให้เด็กๆเป็นการประเมินไปด้วยนะคะดูซิว่าหนูได้เรียนรู้ จริงหรือเปล่านะคะ สัญญาณไฟอันแรกเลย รถหยุดใช่ไหมคะ ไฟเขียวแล้วค่ะ คราวนี้เด็กๆทั้งหมดลง เดินตามหลังมาเลย รถก็วิ่งมาเลยวิ่งมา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 ด้านฝั่งนี้ ตอนนี้ไฟแดงรถหยุดทำยังไงคะ
ท่อดัง
รถหยุดข้ามเลย พี่กัปตันมาฝั่งนี้ลูก ข้ามเลยค่ะข้ามถนนต้องเร็วๆด้วยนะคะข้ามถนนต้องเร็วๆค่ะต้องเร็วๆค่ะ โอ้ข้ามถนนเร็วๆหน่อยค่ะ เร็วๆหน่อยค่ะ อ้าวข้ามหมดทุกคนหรือยัง อ้าวคราวนี้ไฟเหลืองแล้วเอาไฟเขียวรถไปได้ อ้าวรถวิ่งไปเลย อ้าวโอเค เก่งมากๆเลย อ้าวคราวนี้เด็กๆนั่งเรียบร้อยที่เดิม โปรดนั่งตรงตรงโปรดนั่งตรงตรงตรงไหมคะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงไหมครับ
ตรงแล้วค่ะ
คราวนี้เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะโอ้เก่งมากๆรถมันคันใหญ่ใช่ไหมคะ รถมันเหมือนบนท้องถนนเลย คราวนี้เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วว่า
มันจะอยู่เลย
สัญญาณไฟจราจรนะคะสีอะไรหมายถึงสีอะไรบ้างนะคะคราวนี้เรามาทบทวนกันว่าถ้าเราอยู่ในสังคมเราจะต้องรู้จักเคารพกฎจราจรเพราะฉะนั้นเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเด็กๆไปใช้รถบนท้องถนนถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เราต้องทำยังไงคะ
ใส่หมวกกันน็อก
เราต้องสวมหมวกกันน็อกหรือว่าเวลาหนูเที่ยวเดินทางโดยรถโดยสารหนูจะวิ่งเล่นบนรถได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้คะ
รถขยะ
เพราะรถเขย่าเดี๋ยวหนูก็สามารถล้มตกลงไปได้มันก็จะกลายเป็นเกิดอุบัติเหตุนะคะเอาสำหรับวันนี้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะปรบมือดังๆให้ตัวเอง แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่ง